ผมรปภเส้นเอารถมาส่งครับผม เอ้ารปภติ๋มมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
อ้าวรปภเซนว่าไงไม่เจอนานเลย
เออ เออก็โอเคสบายดีเฮ้ยทำรปภเหมือนกันเหรอเนี่ย
เป็นไงบ้าง ใช่ดิอย่าหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่
โอ้ได้ตังค์เยอะไหมบริษัทนายอ่ะ
โอ้อย่าให้พูดเลยเยอะมาก
ตังค์
นี่
อ้าว เฮ้ย
นี่เดี๋ยววันนี้เราพามาดูรถซิ่งลูกค้ามาจอดเยอะเลย
โอ้ เออได้ไปเดี๋ยวไปดูกันดิรถซิ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
โน่นทางนู้นเลย
ทางนู้นเลยเหรอ
ใช่เดินไปเลย
อ่ะครับ ไปไปไป เป็นไงกันบ้างเนี่ย ได้ข่าวว่าป้านกร้านข้าวแกงหน้าปากซอยเราเดี๋ยวนี้เจ๊งแล้วนี่ใช่ไหม
ไม่ได้เจ๊งแกไปแต่งรถซิ่ง
อ้าวเหรอผมไปแต่งรถซิ่งที่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย
ใส่หมวกดำๆอ่ะ
หมวกดำๆไหน
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถใส่ twin turbo มาเนี่ยโอ้นี่ทำจากอู่ดังเลยเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มมาตั้ง1,000 แรงม้าเลย
โอ้โห
ป้าป้า
โอ้ยสู้เราไม่ได้หรอกเราท่อสีเลยนะท่อเพิ่มเลยยิ่งท่อ
โอ้โห
ป้าเล้งป้าเล้งหมวกดำๆอ่ะ
เยอะยิ่งแรงมาเยอะ
หมวกดำๆมานะ
โอ้ท่อสี่ดอกควันดำมาเด็
เออใคร
เฮ้ยเฮ้ยเขา
ไอ้กูมี GPS รุ่นใหม่เสียงดังอยู่เนี่ย
เขาคุยอะไรกันวะ
แต่แปลกๆวะเฮ้ย
แหม
ไม่รู้สิลองไปเดินฟังดู
ท่อใหญ่คิดว่าแรงมากไงนี่ดูล้อซะก่อนนี่ล้อที่เพิ่มใน10 แรงม้าเลยนะล้อคาร์บอนเนี่ย
ดูล้อกูด้วยล้อกูนี่เพิ่ม20
โอ้ยพูดเลยเหม็นเหม็น
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกค้าครับคุณลูกค้ามาทำอะไรกันครับเนี่ย
แรงม้า
อ๋อมาโชว์รถครับว่ารถใครแรงกว่ากันตอนนี้
อ๋อมาเดี๋ยวช่วยตัดสินให้พอดีผมก็พอมีความรู้เรื่องรถอยู่เหมือนกันนะ
รถอะไรเหรอ
อ่าจักรยาน
เอออ่ะพวกเราไปกันต่อ
ไปกันต่อเถอะ
เออเดี๋ยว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 อ่ะต่อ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 เดี๋ยวจะเป็นกรรมการให้ว่ารถคันไหนมันแรงอะนะอ่ะเริ่มจากคันไหนก่อนดีเนี่ยรถใครก่อนคันนี้สีฟ้ารถใครอ่ะ
โอ้เนี่ยคันเนี้ยรถผมเนี่ยแรงแน่นอนเนี่ยโอ้บอกเลยหอยคู่เนี่ยเทอร์โบเนี่ยแรง1,000 แรงม้าเนี่ยดูเลยดูเลยดูดู
หอยคู่เลยเหรอ แสดงว่า swinging ใช่ไหมฮะ
สวิงเฮียทุย
ไม่ใช่เหรอไหนมีอะไรอีกนั่งเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เอ๊ะรปภเซนผมว่าแถวนี้มีรถติดสัญญาณการขโมยนั่นเนี่ยร้องตลอด
มาโคลั่นเฉย
ไหนไหนไหนรถมีสัญญาณร้องเหรอ
เออ
เขาเรียกว่ากล่อง ECU
สีชมพูเนี่ย
ใช่ใช่นี่คือออกกล่อง ECU รุ่น
รถ
สัญญาณดังตลอดเวลาเลย
ใหม่
สีชมพูเลยเหรอแล้วเดี๋ยวดู สัญญาณร้องเนาะเดี๋ยวนี่ลายอะไรเนี่ยพัสซี่แคท
โอ้เนี่ยคุณรปภเนี่ยคันเนี้ยท่อเหม็นเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยท่อมีทั้งสี่ท่อเนี่ยโคตรเหม็นเลย
อะไรที่ร้านเขาบอกยิ่งติดท่อยิ่งแรงรู้เปล่า
โอ้ไม่ได้เรื่องเหม็นเหม็นเหม็นดูเลยสี่ท่อแล้วควันดำปีเลยเอากลับไปซ่อมมาใหม่ไปโดนหลอกแล้ว
นี่ นี่ที่ นี่ที่ร้านก็แนะนำมาติดกล่อง ECU ตรงนี้แรงขึ้นเยอะเลย
ไหนตรงไหน โอ้โหไอ้ดังกิ๊ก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 เนี่ยนะ
ได้ครับ
มันเป็นเสียงอะไรอ่ะเสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊กเนี่ย
เสียงกล่องมาทำงานครับนี่สตาร์ทรถอยู่เนี่ย
อ๋อโอ้โหเสียงน่าจะแรงนะเนี่ยฟังจากเสียงแล้ว
โอ้เนี่ยนะกล่อง ECU แหมมองไกลๆนึกว่ากระบอกข้าวหลาม
ให้ตั้มมานี่ดิไอ้ฝากระโปรงของแท้ป่าวะ
เฮ้ยของแท้เนี่ยซื้อมาเลยเนี่ยอย่างแพง
แท้โรงงานหรือแท้พ่นสีไว้เฮีย ดูปลอมๆจัง
แท้โรงงานเขาบอกมาของโรงงาน
ไหน
นี
นี่
ไห่นวะไอ้ฝากระโปรงเนี่ยนะไหนฝากระโปรงกูไม่มีฝาเลยมึงงัดเอาไปขายแล้วมั้ง
เออ ไหนฝากระโปรงวะ มันคุยกันอะไรวะไหนฝากระโปรงวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝาเครื่อง
ฝาเครื่องพี่ฝาเครื่อง
อ๋อแล้วไป
ฝาเครื่องนะบอกฝากระโปรงโอ้แต่เรื่องราวเลย
เออตอนแรกบอกฝากระโปรงเออแล้วรถคันนี้มาจากไหนเนี่ย
โอ้ยไอ้คันเนี่ยมาไงก็ไม่รู้เนี่ย
แรงไม่แรงไม่รู้ฟอร์รารี่กินไม่ได้
ลายก็ไม่มีของแต่งกันน้อยคิดว่าแรงไง
เออของแต่งโคตรน้อยเลย
เฟอร์รี่มันก็กินไม่ได้อยู่แล้วนะ
เออเฟอร์รี่มันกินไม่ได้แล้วเฟอร์รี่มันเป็นรถ
โอ้คันเนี้ยแรงกว่าเฟอร์รารี่เปล่าเนี่ยคันเนี้ยแต่งแลมโบได้เปล่าโอ้ถามจริงคันเนี้ยถามจริงคันเนี้ยกี่แรงเป็ดฮะ
ปาก เมื่อกี้ดูถูกใช่ไหม
เอาทำไมอะแรงจริงปะ
อ้าว
ใช่
ล่ะคันเนี้ยฮะ
ดูถูกอะถูกแล้ว
บอกเดบอกเดแรงจริงเปล่า
อ้าว
อืม
โอ้ แรงเท่าเฟอร์รารี่เปล่าคันเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันเนี้ย
มันแย่งกันเล่นมุกว่ะมันแย่งกันเล่นมุกว่ะ
มุกดีกันไปหมดเลย
เอ
<laughs> รถคันนี้บอกเลยว่า500แรงม้า
อ 500แรงม้าเลยเหรอ
โอ้ไอ้เนี่ยนะไอ้คันน้ำเงินเนี่ยนะ500โอ้เนี่ย
ใช่ ข้างหน้านะ500อีกข้างล่างเดี๋ยวประมาณสัก พันกว่าม้า
เย็ดแค่รวมเป็น 1,500ม้า
เตรียมส่งขายอยู่พอดี
โอ้
อ่ายังไง
อ้าวอ้าวไม่ใช่ละ
โอ้โคตรโม้เนี่ยรถผมเนี่ย
รปภสนใจไหม
คันเนี่ยบอกเลย twin turbo 2ตัวเนี่ยตัวละพันม้าเนี่ย2ลูกก็2,000ม้าแล้วโอ้ตามไม่ทันหรอกเนี่ยกระจอก
เราพอเซ็นแล้วว่าไม่ใช่แล้วมันแปลกๆแล้ว
เออ ถ้าม้ามันเยอะขนาดนี้เราโทรเรียกตำรวจกันดีไหม
ผมว่าเราควรจะคุมตัวไว้ก่อนนะเนี่ย
เออแบ่งคนละครึ่งเนาะ
เออ
เดี๋ยวผมขอคุมตัวพวกคุณไว้ก่อนแล้วกันนะหันหลังเข้ากำแพงนะยกมือขึ้นด้วย
ไม่ทราบว่าคุณรปภจะทำอะไรครับจะถอดเกงผมเลย
เร็วยกมือขึ้น
นะยกมือ
ยกมือขึ้นเออ
เฮ้ยไม่ใช่ชี้นิ้ว
อย่าขยับรปภติ๋มเราเอาคันนี้กันดีกว่านี่คันนี้คันนี้คันนี้รถใหม่เข้ารถใหม่เข้าไปไปเอาไปลองกัน
เฮ้ยหน้าแรงนะเนี่ย
เออไปไปไป
เฮ้ยตัว
โอ้โหแรง
มากระโปรง
ฝากระโปรงบินได้ โอ้โหสะบัดสะบัด
แรงกระโปรงปิวเลย
แรงกระโปรงปิว
พวกเราตาม
ดีนะมีกางเกงในอยู่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้ไม่ได้ขโมยหรอกเอามาคืนแล้วเนี่ย แหมรถสภาพดีเหมือนเดิมเห็นไหม
ดูว่าจะเอาไปซะแล้ว
ยังเป็นลองเฉยๆครับ
เออยืม
อยากรู้ว่ามันแรงจริงเปล่า
ใช่ใช่ใช่เออว่าแต่รถมันซื้อร้านไหนนะทำไมรถมันขับดีจังเลย
อ๋อซื้อเว็บไออะไรเด้าเด้าอ่ะเด้าไอเด้าเธอเด้าเธอน่ะ
เดี๋ยว เดาเดาเธอเดาเธอเว็บอะไรวะอ๋อเซาเทิร์น
อ๋อเอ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 อใช่นั่นแหละนั่นแหละเตาเธอนั่นแหละ
มันเด้าเธอยังไงวะโอ้เห็นราคารถแล้วอยากปิดร้านค้าหนี ทำไมราคามันแรงขนาดนี้ อยากปลดล็อกมากเลย ปลดล็อกหน่อยไหมโอ้ไม่ทันละไม่ไหวละ รออดใจไม่ไหวแล้วเนี่ยสอยมาลองสักคันละกันราคา1.7 ล้าน 1.7 ล้านใช่ไหม หาอู่ให้มันสักที่หนึ่งไหนขับ โอเคสั่งซื้อรถแล้วไปเราตั้งแก๊งกันดีกว่าตั้งแก๊งว่าแต่พวกนายอยากไปดูเราแต่งรถด้วยกันไหม
อยาก
เอาดิเอาดิไปดิ
อยากเอาดิ
อยากรู้ว่าแต่งยังไงเหมือนกัน
ได้ไปงั้นเดี๋ยวเรายึดตึก CEO ของเจ้านายเรามาแต่งรถแล้วเนี่ย
แล้วว่าแต่รถพี่อยู่ไหนอ่ะพี่มีรถหรือเปล่าเดี๋ยวผมโทรหา Uber ให้อ่ะนี่นี่นี่
นะ
โทรศัพท์มีเห็นเปล่านะโทรศัพท์โทรศัพท์
ดู ไหนโทรศัพท์
นี่อ่ะรอ Uber มารับหน่อย
เดี๋ยว
เนี่ยอยู่หน้าร้านแต่งรถเนี่ย โอเคนะ
โทรศัพท์ใช้อย่างนั้นก็ได้เหรอ
ชลจิต
แล้วมือเปื้อนเลือดเปื้อนเลือดด้วยนะ
เพื่อนเหรอมองไม่เห็นอ๋อเห็นแล้ว
อ่ะไปพวกเราไปนู่นเลย อันนี้ตึกเจ้านายเราเองทำตัวตามสบาย
ได้เหรอ
ได้เราแอบเจ้านายไว้แล้วเรียบร้อยเจ้านายเราไปอยู่อิตาลีไปเที่ยวอิตาลีมา3 วัน
ไปเที่ยวอิตาลีเหรอนึกว่าไปเที่ยวเยอรมันซะอีก
อิตาลีดีกว่า
ไปเที่ยวอิตาลีไปกินสปาเกตตี้เหรอครับ
เออเปล่าเปล่าไปกินพิซซ่า
เดี๋ยวก็บินกลับ
กินพิซซ่าแล้วก็บินกลับ นี่ รถเราคันนี้นี้ มา
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอีบูปะเนี่ยอีบู
แอบมาจอดที่โรงจอดรถของเจ้านายนะเนี่ย ไปเข้าร้าน Modify ดีกว่าเราไปแต่งรถด้วยกัน
ทีนี้อีกคนหนึ่งมันน่าจะก่อหลังคาขึ้นไม่ได้ด้วยนะ
<laughs> เหมือนเป็นส่วนเกินใช่ไหม อ้าวโอเคเราจะมาดูชุดแต่งของรถคันนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มด้วยตัวแรกเป็น
เริ่มด้วยอันดับแรกกูลงก่อนละ
Armor เบรกจัดเต็ม bumper เริ่มจาก bumper หน้าโอ้โห นี่มัน bumper อะไรเนี่ยโตโยต้าป่ะ
ไม่รู้
แล้วใครเปิดประตูรถทิ้งไว้เนี่ย
บัมเปอร์ที่คุณคู่ควร
แง้มเลย
นี่ bumper โอ้โหเดี๋ยวตูดเต็มจอเลย เอ้ย bumper นี้ก็แหวกแนวดีนะ เอาอันนี้ไปเลย
เฮ้ย นั่นมันตะแกรงย่างหมูนี่
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่เอคูเล่
ตะแกรงย่างหมู
เอานี้ bumper ไปเลยสุดไปเลย แล้วก็ bumper หลัง Deep bumper จ้า จัดหนัก โอเค engine เครื่องยนต์แบบเต็ม
Bumper คืออะไรอ่ะ เหมือนรถบัมป์ป่ะ
bumper ก็กันชนไง อันนี้ก็จะเป็นท่อ มีท่อไทเทเนียม ท่อคู่ โอ้โห ทำไมมีท่อคู่อันเดียวเองวะ บิ๊กบอลจัดไปเลย โอ้โห ราคาต้อง 14,000 เนี่ย ท่อคู่ โคตรแพง
เพราะว่าคู่มีได้แค่คนเดียวเท่านั้น
แยก
ดูดี
พาม
พามพาม เรียบร้อย อันนี้ก็คือกรอบไฟหน้ารถ กรอบไฟหน้ารถ แสนชุดฉาดสวยงาม เอาจูไม้บัง carbon housing เอานี้ดีกว่า กรอบไฟแบบคาร์บอน hood hood มีคาร์บอนด้วย เฮ้ย นี่มัน hood Lancer ปะเนี่ย มิซูอีโวปะเนี่ย
มิซูอีวู
ต้องอันนี้ต้องอันนี้ จะได้ดูเป็น
ซับอลู
ซูบารุซับอลูหน่อย เฮ้ย ซูบารุ เสียงแต่ไม่เปลี่ยน เราเปลี่ยนไฟหน้ารถเป็นซีนอน neon kit เราไม่เปลี่ยน ดูลายรถกันดีกว่าฮะ ลายรถลายแรกรู้สึกว่าจะเป็นสีขาว ก็เลยไม่เห็น ลายที่สองเป็นสีดำ กาลิน กาลินนี่เจ้าของช่อง 1412 ใช่ไหม ใช่แล้วแหละ
เอ
ไม่รู้จัก
๊
ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแหละ
<laughs>
ไม่เหลืออะไรเลย
มี สติกเกอร์ขอบฟูคารุ สติกเกอร์ตัดสีแดง อันนี้อะไรเนี่ย power metal สติกเกอร์เขาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แบบลายเล็กๆ น้อยๆ เรียบๆ น่ารักน่ารัก โอ้โห อันนี้ไม่เรียบแล้วล่ะ
เรียบน่ารักน่ารักน้อยๆ
อันนี้ไม่เรียบเลย
ไม่เรียบแล้วพรีเมียร์ เทนชุนนี่สัญลักษณ์โลโก้ซัมซุงวะเนี่ย เหมือนเลย
ออกคล้ายๆอยู่นะ
เออคล้าย
important less นี่ Redwood มาอีกแล้วฮะ มาทุกคันเลย Redwood เนี่ย
ๆสปอนเซอร์รายใหญ่
นี่ แล้วก็ดูลายสติกเกอร์ตัวนี้
อ่า
Triple Throwback ออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรไลเซอร์ใช่ไหม
มันจะออกแนวแบบว่า
อืม
EA Game
ส่วนใหญ่สติ๊กเกอร์มันจะเป็นสีสว่างนะคันเนี้ยลองเปลี่ยนเป็นสีทึบดูมันอาจจะเห็นมากขึ้น
สีเรียบๆไปละกัน
ถ้าหากเซนเลือกเป็นของเลดวูดมันจะดูเหมือนไอ้ลายแข่งของ EVO เลย Ralliart อะ
ลายแข่งของ Evo Rally Art เนาะ
ใช่ ลาย Ralliart อะ
เราจะแต่งให้มันเป็นซูบารุ
แล้วซูบารุต้องลายตัวสุดท้าย
เออลายสุดท้ายแล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
แล้วเป็นสีน้ำเงิน
ไม่เป็นไร เราแหวกแนว เป็นซูบารุที่แหวกแนวนิดนึง
นี่มันสี metallic ป่ะเนี่ย
ใช่ metallic เอาเป็นสีคลาสสิกก็ได้
metallic ที่เป็นวงล็อกของอเมริกาป่ะ
อันนั้นเมทัลลิก้า แฮะ
ผ่า
ตามพาม
เอาสีน้ำเงินละกัน
ซูบามันจะมีอยู่ประมาณ3สีอะน้ำเงินโรงงานไม่ขาวหรือไม่ก็เงินอะ
นี่ต้องน้ำเงินนี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวน้ำเงินเกินไปเปล่า
น้ำเงินนี้แหละ
ยุคกอดแมว
เรากลับไปลายเดิมลายสุดท้ายใช่ไหมซูบารุ อันนี้นะ
ได้
อ๋อไอลายอีเพซ่า555
ลายอารมณ์ดี
ลายลมดี
คาริน
โอเค ป้ายทะเบียนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนหลังคา หลังคาไม่เปลี่ยนสีหลังคาเดิม
หลังคา เกอร์บอม
อันนี้ก็จะเป็น
กันแดด
ลาย บังแดดบังแดด มันติดได้หลากหลายมากเลยนะ เลือกเป็นอันนี้ละกันเรียบๆง่ายๆแล้วก็มา skirt ก็ต้องจัดเป็น tuner skirt จัดเต็มไปเลย จัดเต็มให้หมดทุกอย่าง สปอยเลอร์เหรอสปอยเลอร์
Spoiler alert
สูงสูงไปเลยดีไหม นี่ดีว่าไม่เรียบ MKT กาลิน Esteem MKT Mark T
MK เป็ดย่างเขานี่อร่อยมากเลยนะ
T คือคาร์บอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวเอ้ยเดี๋ยว
ทูคือซิลิคอน
คนละ MK
ดู step การโหลดรถเขานะแบบแรก แบบที่สอง แบบที่สามล้อเริ่มแบะครับ camber บวกเต็มเต็มแบบที่สี่
ไอเดี๋ยว ล้อแบบมันต้อง camber ลบสิ
camber ลบเต็มเต็ม
มีใครมาเหยียบรถหรือเปล่าทำไมล้อเบะ
ล้อแบะมากๆนี่อันสุดท้ายแบะแบบเหมือนดีล็อกโซ่เลยเนี่ยแบะจนแทบจะบินได้เลยนะ
นั่นสิ
มีไอพ่นใช่เลย
Competition Suspension
เราจะเอาแบบ ไม่ต่ำมากแล้วกันเพราะว่ามันเป็นรถแรลลี่ เดิมทีพื้นฐานมันเป็นรถแรลลี่
เป็นจริงๆแรลลี่มันต้องยกสูงด้วยนะ
ใช่แรลลี่มันต้องยกสูง
ไม่สูงมากแต่ไม่สูงมาก
ประมาณนี้แหละกำลังสวย ทรัง ไม่เปลี่ยนครับให้ดูเฉยๆ
ฝากระโปรงหลัง
กระโปรงหลังเลือกให้ดูเฉยๆแต่ไม่เปลี่ยนเทอร์โบจัดเต็ม
จัดเต็ม
วิว หรอต้องแม็กทองแล้วแหละจังหวะนี้
<laughs> แม็กทอง โอ้โหแล้วดูลายยางเมื่อกี้สิ
เลือกไม่ถูกเลย
ไม่ได้เข้าเลย
ซี่ใหญ่ๆนะเอาซี่ใหญ่
นี่ อันนี้ Endo V1 Looking good เปลี่ยนสี นี่น้ำตาลไหม
สวยอยู่
มันต้องอย่างนี้ แล้วก็ใส่ดีไซน์ล้อเข้าไป เรียบร้อย Windows เอาดำนิดนึง Windows Spoiler
ย่า
ต้องเปลี่ยนอีกเหรอเนี่ย แต่งได้เยอะจริงๆนะคันนี้
เยอะ
จบครบละ
ครับ
บทเบ็ดเสร็จมาโดดขึ้นรถกันได้เลย
สีกระจกเปลี่ยนเปล่าสีกระจกข้าง
สีกระจกข้างเหรอ
เปลี่ยนได้นะ
สีไอ้
สี secondary
secondary color อ่ะมันเป็นสีกระจกข้าง เพราะตอนนี้กระจกเป็นสีขาวอยู่อ่ะ
ช็อกโกแลตบาว <laughs> ช็อกโกแลตบาวแม่งเลยแล้วกันหาน้ำเงินไม่เจอ
ชื่ออร่อยมาก
ไปเรียบร้อยได้เวลาเอารถไปออกลุยกันละ ไปวู้ฮู้
พบกันใหม่คลิปหน้าไม่ใช่
ได้รถมาแล้วฮะ เราได้ไปลองรถกันมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าที่เรายังไม่ได้ลองทดสอบกันเลยก็คือลองเอาไปแข่งกับรถคันอื่นๆในคลาสของรถสปอร์ตดูว่ารถคันนี้นี่มันจะแน่แค่ไหนนะในการเอาไปลงแข่ง land racing land race เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้นี่ จะเน้นทางตรงหรือว่าจะเน้นทางเลี้ยวนะทางเข้าโค้งนะก็เดี๋ยวต้องมาดูพร้อมกันไปพวกเราเลือกรถสปอร์ตแบบไม่ซ้ำกันดีกว่าแล้วก็ไปลองแข่งกันดู ไม่ใช่กดสตาร์ทเสร็จปุ๊บฝนตกนะฮาเลยนะ
โอ้โหทำไมมันแคบเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้
มันชิด
ทางออก
โห
มันชิดมาก
เบียดได้ไหมคันหน้าเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้ทำไมจุดปล่อยรถมันคับแคบกันอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็มันหนักนะมันเบีย
เราโดนรถเราคันไปเริ่มเลย
ดโหดมาก
เอ็นโอ้โหจักรแล้นำไปก่อนเลยครับจังหวะแรก เลี้ยวซ้ายครับโค้งซ้ายมาเลี้ยวไปได้อย่างสวยงามครับจักรแล้นำริ้วเลยตอนนี้โอ้โหเจอทางโค้งเข้าไปเรียบร้อยด้วยความพลิ้วของเจ้า Sultan Classic นะทำให้สามารถเข้าโค้งได้อย่างสวยงามตอนนี้นำเป็นอยู่ที่หนึ่งนะ เจอทางโค้งนี้เอาเกือบปักต้นไม้แต่ไม่เป็นไรครับเขารอดไปได้ ตรงนี้มาตรงขอบทางรถไฟยังคงวิ่งได้อยู่ข้างหลังตามกันมาด้วยโอ้โหรถจักรแลแล้วก็เบลเล่มาก่อนเลยเบลเล่กำลังจะแซงขึ้นนะครับตอนนี้ความเร็วของเขานี่รู้เลยว่าไม่อาจต้านทานเบลเล่ได้แล้วก็รถจักรแลก็กำลังนำมาโอ้โหชนไปด้านหนึ่งนิดนึงนะ
แข่งรถหรือแข่งเรือเนี่ย
พายเรือยาว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอาละตอนนี้นะครับโอ้โหทางโค้งแบบอ้าวเรียบร้อยใครมาโมงตูด
อือหือโอ้โหมองกันเป็น
นับว่า Sultan Classic นี่
มองกันเป็นแถบเลย
Sultan Classic นี่เป็นรถที่ค่อนข้างน้ำหนักเบานะเมื่อกี้โดนด้านหลังเบียดมานี่ตูดกระเด็นเลยนะปลิวแต่ว่าตอนนี้ความเร็วโอ้โหจักรแล้แซงครับความเร็วคันนี้นี่ถือว่าไม่ work เท่าไหร่โอ้โหเรียบร้อยครับกลิ้งไปแล้ว เข้าไปที่สถานีไม่ใช่สถานีจุด อยู่ป้ายรถเมล์นะ แล้วก็ตามมาไม่ทันเข้าสู่รอบที่2ความหนึบของเจ้าคันนี้นี่ถือว่าใช้ได้แต่ว่าเรื่องของความเร็วยังคงแพ้2คันนั้นอยู่ดีนะ2คันนั้นนั่นความเร็วเขามาเหนือจริงๆเอาละมาละด้านหลังรถอะไรด้านหลัง เงียบ
ตัวตั้น
เซอร์ตันใช่ไหม
ธรรมดา
Sultan ธรรมดาถึงจะตามไม่ทันละ เนี่ยนับว่าการเข้าโค้งของเขาเนี่ยดีมากถ้าเป็นด่านที่มีโค้งเยอะๆเนี่ย Sultan Classic จะได้เปรียบนะ ถ้าเป็นด่านที่โค้งเยอะๆนะแต่ว่าด่านนี้นี่ไม่ได้เน้นโค้ง ด่านนี้ เน้นที่ความเร็วด้วยเอาละจักรแล้ชนไปแล้วจักรแล้เรียบร้อยโดน Sultan Classic กินไปแล้วนะครับนี่เริ่มพอเห็นทางโค้งเริ่มเห็นรถคู่แข่งครับตามกันมาแล้วรถแดงๆโอ้โหทางตรงยาวหายทันที ทางตรงยาวนี่ตามไม่ทันสุดๆเลย เอาละกำลังจะเข้าสู่รอบที่3ฮะ วนกลับมาตรงนี้ ทางเข้าโค้งนี่บอกเลยว่าหมูหมูหวานหมูเลย Sultan Classic โอ้โห จักรแล้ตามมาอีกแล้วฮะเนื่องจากเป็นทางตรงยาวนะจักรแล้เลย
เอารถ
ชาร์ปหลุดว่าอยู่พี่ชาร์ปนี่
อ้าวเรียบร้อยหลุดไปแล้ว1คันโอ้โห จังหวะเมื่อกี้โดนจักรแล้ชนมานี่ รถยังสามารถทรงตัวได้อยู่นั่นหมายความว่า
โอ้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 
handling ของรถดีมากๆเอาละนี่ไงจังหวะทางเลี้ยวนะจะได้เปรียบทันทีเท่าที่เราสังเกตนะ มีการโขกกันเล็กน้อย เอาเรียบร้อยเอาแหกคู่เลยทีนี้ ไม่น่าตามกันไปเลย ตอนนี้นะ ขึ้นมาเป็นอันดับที่1นะครับสำหรับเจ้า Sultan Classic คันที่1เบลเล่เมื่อกี้หลุดไปเรียบร้อยแล้ว เบลเล่อดไปนะตำแหน่งที่1นำเราขาดลอยเลยแต่ก็หลุดไปซะก่อนอย่างน่าเสียดาย แต่ตอนนี้ Sultan Classic
โตเกม
เป็นที่1นะบอกแล้วว่าเรื่องทางโค้งไว้ใจเขาเลยแต่ทางตรงยาวนี่มีเสียวบอกเลยว่าหันหลังไปนี่เสียวทันที เสียวตูดเลย ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วใกล้เส้นชัยเข้าไปทุกทีฮะ จังหวะนี้ เข้าเส้นชัยเป็นที่1ครับผม เรียบร้อย Sultan Classic ของเราถือว่าเป็นรถที่ขับได้ดีไม่เลว
โอ้
ไม่เลวจริงๆคันนี้ โอ้โห Sultan ตัวธรรมดานี่บ๊วยมาเลยนะ ทำไม
กูอยาก rematch
รถรุ่นเก่ามันขับดีกว่ารถรุ่นใหม่วะ
กูอยาก rematch
Remap remap
เอ้กูลงบวยบอกกูชนอีกคันหน้าที่มันชนก่อนหน้านี้
โอ้โจโจโจ ได้ค่าเบ็ดมา 1,000 แจมแมว เนี่ยแหละมันต้องมี R32 เป็นเนื้อคู่โอ้รีโวเตอร์
โอ้โหดไป
รีโวเตอร์มาไงวะเนี่ย
โอ้รีโวเตอร์โหดไป
<laughs> พุ่งทะยานหายไปในอวกาศ แหมออกตัวนี่พุ่งมาก่อนเลยอย่างดีอ่ะคือแบบท่าดีมากตอนเริ่มต้นนะ
อ้าว
ไอ้เจ้า ไอ้ Sultan Classic เอาละรีโวเตอร์เริ่มไล่เบียดมาแล้วรีโวเตอร์กินท้ายแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ย
รีโวเตอร์ยังไงรีโวเตอร์ อ้าวยังนำรีโวเตอร์ออกมาอยู่นะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสามารถนำมาได้ตอนนี้ เอาละรถทุกคันเริ่มเข้าจะสูสีกันหมดละ เอามีการ warp กันเล็กน้อย
กระตุกว่ะ
โอ้เซเว่นไปนู่นแล้ว
770 มาแล้วของชาร์ป
โอ้ยไอ้นั่นแรง
หมอมันมาทีห
อันนั้น
โอ้โ
ลังจริงๆว่ะ
อันนั้นแรงจริงอันนั้นแรง
หเออมันมาแรงหลังอ่ะมันมาหลังอ่ะ
อันนั้นออกตัวช้าแต่ปลายมาแรง
เออ
แรงมาก
ปลายแรงจริง
ทิ้งมันทุ่งเลยอ่ะ
แซงไปแล้วเรียบร้อยที่เหลือก็ยังคงตามท้ายเจ้า Sultan Classic กันอยู่นะ แปลว่าความเร็วของมันนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ผมว่าความเร็วมันนิ่งนะ
โหแล้วมันเร็วกว่าไอ้นี่ด้วยนะไอ้อะไรนะไอ้
R32
R32 R32 มันชื่อรุ่นอะไรวะ
เอเลจี้เอเลจี้
เออ
เอเนจีเรโท
เรโท
Elegy Retro ใช่ใช่
ปลาเกมเราอยู่ด้วยกันได้
ไวกว่า Elegy Retro ด้วยนะ Elegy Retro ก็เกาะโค้งดีพอกัน
ไม่ดิอยู่ เกมเราอยู่กันไม่ได้แล้วแหละเกมแรงกว่ากูอีก
เซนจะบอกว่าค่อยๆไล่มาทีละตึ๊บทีละตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
พี่ผมบอกเลยรีโวเตอร์ไม่ใช่รถแรงแค่รถมันหนักแค่นั้นเอง
ดีวอเตอร์อยู่ท้ายละ
เอ๊ะ เซนจะบอกว่ารถไม้ top speed สูงกว่านะ
อืม
เฮ้ยเพื่อนมีกาแฟเปล่ายื่นให้แก้วหนึ่ง
รู้สึกเหมือนรถไม้มันค่อยๆไล่มันเรื่อยๆเลยว่ะ
รถพี่ไม้มันมาเรื่อยๆอ่ะมันค่อยขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ไม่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  top speed อะ มากมากกว่ารถเซนแค่0.5เว้ย
เออมันเยอะกว่านิดเดียว
หรอ แต่มันก็ไล่มาเรื่อยๆเลยเว้ย
เออ มันเยอะกว่านิดเดียวเว้ย
ส่วน
คือ
สอง
เอลิ
มันเยอะกว่าแค่ 0.5เลยอะ
คันหลัง สองคันหลังตามไม่ทันแล้วฮะจังหวะนี้
ส่วนเอเลจี้เรโทกับรีโวเตอร์เนี่ยทางตรงไม่เหมาะเพราะมันโอ้จะพอๆกันนะ
เออฮะ
เอเลจี้เรโทเร็วกว่านิดนึงเหมือนกัน
ชาร์ปเข้าเส้นชัยไปแล้วเป็นที่หนึ่ง แล้วก็ตามมาด้วย Sultan Classic ไม่เลวอะเนี่ย ที่สองเลย ถือว่าทำเวลาได้ดีนะ อืม กินเงียบ
ถ้าจะให้บอกเลยคือ ตัว Sultan Classic อ่ะไม่ได้เร็วแต่เพียงแค่ว่า มันสูงถึง top speed อ่ะมันไวมันเลยคงอันดับได้
top speed ใช่ไหม
ถ้าดูจากเมื่อกี้คือ top speed ระหว่างไอ้ 8F Drafter กับ Sultan Classic อ่ะ Sultan Classic top speed ต่ำกว่า 8F นิดนึงแต่เพียงแค่ว่า Sultan Classic อ่ะมันขึ้นจากศูนย์ถึง top speed ได้ไวกว่าฉะนั้นมันเลยทำอันดับได้คงที่กว่า
อืมฮึอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปปิดจบคลิปกันดีกว่า ทุกคนได้ลองขับไอ้เจ้ารถที่เราซื้อมาแล้วใช่ไหม
ครับเรียบร้อย
เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันดีกว่าว่าไอ้รถคันนี้มันลักษณะมันเป็นยังไงเริ่มจากไม้ก่อนเลย
Sultan Classic นะ
เออ
<coughs> มันเป็นรถที่ all wheel drive อ่ะ ฉะนั้น characteristic มันจะเป็นรถที่ไว ก็คือออกตัวไวทำ top speed ไว และอีกอย่างรถมันเบาด้วย ด้วยการที่รถมันเบาเนี่ย มันมีข้อเสียคือเวลาเจอพวกถนนที่มันมี bump หรือถนนที่มันขรุขระเนี่ย มันจะเด้ง รถมันจะลอย ถ้าสังเกตถ้าเซนขับอยู่อ่ะ เวลาเข้าโค้งอ่ะ มันจะมีช่วงที่ถนนมันต่างระดับหรือมันขรุขระใช่ไหม
อืมฮึ
แล้วสังเกตว่ารถมันเด้งปะ
อืมค่อนข้างจะเด้งอยู่นะ
ใช่ แล้วบวกกับค่า traction ที่ Rockstar มาทำมาค่อนข้างสูงอยู่แล้วด้วย ซึ่งก็รู้กันว่าถ้าค่า traction มันยิ่งสูงเวลาหลุดแล้วก็จะยิ่งหลุดเยอะ หลุดเยอะ แล้วก็หลุดแบบแก้ยาก แต่ก็ด้วยข้อดีที่คันนี้มันเป็น all wheel drive แล้วก็ล้อหน้ามันดึงเอาไว้ 60%ล้อหลังมันส่งให้ 40 ฉะนั้นคันนี้ก็เลยแก้ oversteer ง่าย
ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นี่ไม่ใช่วิ่งแบบว่าล้อหน้าล้อหลังส่งกำลังเท่ากันนะ50-50เขาส่งด้านหน้า60ด้านหลังเป็น40%
ล้อหน้ามันจะดึงให้รถมันวิ่งไปเส้นตรงได้ดีกว่า
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเสียหลักมันก็จะน้อยลง แล้วก็โอกาสที่จะได้ drift ก็หายไปด้วย
ใช่
มัน drift ยากขึ้น
ไม่มีเลยดีกว่า
เออ มัน drift ยากขึ้นมาก drift ทีนี่แบบแทบจะหยุดนิ่งอ่ะ ส่วนตั้มตั้มคิดว่ายังไงบ้าง
อืมเหมาะกับเอาไปแข่งด่านที่โค้งเยอะๆอะโดยเฉพาะโค้งหักศอกนี่น่าจะออกไวน่าจะไปไวดีมันเน้นทางโค้งสุดๆไปเลย
เป็นรถที่เหมาะทางโค้ง
แต่ทางตรงนี่ก็กลางๆอ่ะตรงได้ก็ประมาณกลาง
ทางตรงได้กลางๆ ใช่ มันก็ถือว่าเร็วออกตัวเร็ว แต่ว่า top speed มันก็ไม่ได้ดีสุด แต่มันถือว่าโอเคแล้วนะ top speed มันไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ
ๆพอกับขับในเมืองอะฮะ
เนาะเท่าที่ดูอ่ะชาร์ปว่าไงชาร์ป
พูดถึงการใช้งานทั่วไปแล้วกัน ก็รถคันนี้ผมว่าราคาหนึ่งนะราคาไม่แพงมาก เอื้อมถึงแล้วก็ผมว่าใช้งานสำหรับแบบแผนที่เนี้ยแผนที่ของเมือง GTA ภาคเนี้ยผมว่าโอเคเลย แล้วรถสี่ประตูด้วย
ทำไฮทำอะไรก็สะดวกเขาเป็นรถสี่ประตู
ใช่มันลุยได้ทุกสภาพถนนอะ
แต่มีความรู้สึกว่าราคามันแพงไปหน่อย
เกมว่าไงเกม เออราคามัน
อ่า
เออมันราคาแพงไปหน่อย
แพงไปหน่อยเนาะ เกมว่าไงเกม
ผมว่าไม่แพงนะแผ่นนี้รถ2 ล้านบวกหมดเลยนะ
ส่วนผมนี่จะพูดถึงเรื่องภายนอกแล้วกันผมว่ามันแต่งได้หลากหลายนะแต่ละแบบนี้แต่งได้คนละอย่างกันเลยอันนึงจะแต่งแบบโอ้
อืม
สเตทก็ได้
ใช่ จะปกติ
อืม
ครอบครัวก็ได้
จะแนวแรลลี่จะแนว GT หรือ drift หรือ tuner ได้หมด
เออดีเรื่องของการแต่งรถด้วย สามารถแต่งได้แบบหลากหลาย
ใช่
โอเค นี่ก็คือข้อดีทั้งหมดของเจ้ารถ Sultan Classic ที่เราอุตส่าห์ไปซื้อมาลองเล่นกันนะ ซึ่งราคามันก็ค่อนข้างจะแพงเนาะอยู่ที่ล้านกว่า
1.2 ล้านถึง1.7 ล้าน
1.2 ล้านถึง1.7 ล้านราคาถือว่าแพงมากอยู่นะ เกือบ2 ล้านอ่ะ
ตอนเป็นรถสี่ประตูนะอย่าลืมผมว่าสี่ประตูแรงๆก็หายากนะเป็นอีก
อืม
อ๋อ
คันหนึ่งที่น่าใช้
อ๋องั้นแปลว่ามันแพงที่ประตูที่สามกับประตูที่สี่ใช่ไหม
ใช่ เออแพงที่
ใช่
ใช่
เขาแถมประตูมาให้เยอะเท่านั้นเองนะ อืม เอาละ
จะได้เอาเพื่อนไปด้วยไง
ทีนี้ก่อนที่จะลาจากกันไปเนี่ยเราก็มีของขวัญให้เพื่อนๆกันนะ แล้วก็ฝากไว้ก่อนว่าอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปละฝากไว้ด้วย
โอ้
โอ้โห
<laughs> กระจาย
Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek, yo. Need to get girl with an extremely deep. C6 midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the.